ก่อน เราต้องนิดนึงท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยตอนนี้คงได้ยินแต่เสียงเซ็งแซ่แตรสังกันอยู่ จะถ่ายโน้ตครับ ถ่ายหรือยังถ่ายหรือยัง
อย่างนั้นยังไม่หมด
อ๋อก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าเด็กอองฟองด้วยนะ ถ่ายแล้วเหรอ
ไม่
มีหลักฐานมีหลักฐานมาโชว์
อันนั้นเห็นแค่ข้างหลัง
ขอดูหลักฐานอีกที
ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยเอากล้องซูมเลย
ใช่ อันนั้นเห็นแค่ข้างหลังแต่ข้างหน้ามีไฮไลท์
ไฮไลท์
ไฮไลท์นี่คือทำสีเหรอครับ ถ้าทำผมขอสีเหลืองนะนะด้วย
มีแถบดำอะไรอย่างเงี้ยแถบดำ
ผ่านเรื่องนี้ผ่าน
ผ่านไปผ่านไป
ผ่านครับ
ไข่จริงอะไรนะ
ถ่ายรูปสิเป็นบ้านพูดไม่ถูกเลย
พูดเล่นนะครับ
แล้วคุณแหละอยากจะทำอะไรอีกบ้างครับผม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของงานแสดงกันบ้าง
ครับผม
ที่เพราะตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าได้เรียน acting เรียนอะไรไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับเรียนหลายอย่างก็พอได้มีโอกาสที่จะมีงานแสดงบ้างก็ดีใจ
ละครลิง
ไม่ใช่
ถามจริงเรียน acting เนี่ยยากไหมอ่ะถามก่อนเลย
คือแรก ๆ ยากครับ เพราะว่าเราก็เหมือนกับไม่เคยเรียนมาก่อน ไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องเป็นยังไงแล้วพอเวลาเข้าเอ็กซ์ไซส์อะไรเงี้ยครับแรก ๆ ก็จะแบบยังเก่งๆอยู่อะทำไม่เป็นแต่หลังๆ พอได้เริ่มเรียนได้เริ่มทำเยอะขึ้น ก็เริ่มแบบเก่งขึ้นอย่างนี้
นะครับ
มาถึงอัลบั้มบ้างดีกว่านะคะ เรื่องราวของอัลบั้มนะคะ อัลบั้ม Rit and Zen จะวางแผงวันไหนคะ
11 กุมภาพันธ์ครับ
11 กุมภาพันธ์นะเราก็
น้องไม่นาน
ใช่เราก็เห็นบอกว่าจะมีแบบแจกลายเซ็นอัลบั้มนี้ด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะคะต้องคอยติดตามกันเนอะแล้วก็ ดาวน์โหลดได้ด้วย
ครับ ตำรวจที่ไหนครับเซนครับ
ดอกจัน1232899 ครับทั้งอัลบั้มเลย
อัลบั้มเลย
เดียวเลยเนาะ
ใช่ครับ
เราเล่านิดนึงคือจำได้ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเคยมีอัลบั้ม The Eight แล้วก็มีบอกว่าให้ช่วยกันโหวตเข้ามาว่าใครที่เป็นศิลปินเนี่ยที่แบบคุณอยากให้เข้าไปเล่นที่จังหวัดคุณมากที่สุด
ใช่ครับ
ของคนนี้เขาเป็นได้รับผลโหวตมากที่สุดในจังหวัดกรุงเทพ ก็เลยจะมี meet and greet กันวันไหนคะวันไหนคะ
วันเสาร์เอ้ยวันไหนนะ วันเสาร์ที่ถึงเสาร์นี้ครับเสาร์นี้นะครับ
ใช่ครับ
ที่ตึก GMM Grammy นี่ครับก็ประกาศชื่อผู้โชคดีไปแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ใครเป็นผู้โชคดีก็มากัน
ครับ
คราวนี้มาถึงเรื่องราวดีๆบ้างเนาะเขาเรียกว่าเป็นโครงการการกุศลที่สองคนนี้เนี่ยไปร่วมนะครับที่ช่องแกรมมี่4ช่อง4ห้องหัวใจให้น้องๆชวนแฟนคลับทำบุญกันหน่อยแล้วอ่ะมาเลยครับผม
ครับก็สำหรับนี้นะครับก็เป็น
ทำไมกด นี่ทำไมเปลี่ยนหมดเลย
ก็แบบเกี่ยวกับเรื่องทำบุญทำความดี
ก็จะนิ่งๆนิดนึง
ใช่ครับครับสำหรับริทนะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับของโครงการนะครับแกรมมี่4ช่อง4ห้องหัวใจให้น้องๆนะครับเป็นตัวแทนจาก Act Channel นะครับ <laughs> ก็นะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันทำบุญนะครับโดยโครงการนี้นะครับร่วมกับ มูลนิธินะครับของรามาธิบดีนะครับจะช่วยเหลือเกี่ยวกับ เด็กผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสนะครับผู้ป่วยเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดหัวใจ ซึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยถ้าเด็กที่เป็นโดยกำเนิดเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดไม่รักษาคือจะตายโตขึ้นมาจะตายอะไรเงี้ยแล้วค่ารักษาต่อคนคือใช้ประมาณ 300,000 บาทอะไรเงี้ยครับ
เยอะมาก
ใช่ครับก็เลยเราต้องระดมทุนตรงนี้ไปช่วยกันครับ
ครับผมนะครับก็วานขอคนที่มีกำลังทรัพย์เยอะๆเนาะบริจาคเยอะเพราะว่าเงินของคุณสามารถช่วยต่อชีวิตของเขาได้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สามารถบริจาคกันได้นะคะสองช่องทางด้วยกันใช่ไหมคะช่องทางแรก
ผ่านทางธนาคารครับโอนเข้าสู่บัญชีแกมมี่4ช่อง4ห้องหัวใจให้น้องๆนะครับ
ใช่ค่ะธนาคารไทยพาณิชย์สาขาอโศกนะคะบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชี 032-4-63345-4 นะคะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งช่องทางที่2อะไรคะน้องเซน
ทาง SMS ครับ
ถามว่าโยนมาแล้วงงเลย
ตอนนี้เราก็รอเสียบอยู่นะครับ
ผม
ครับทาง SMS ครับพิมพ์ให้เลือก Act Channel นะครับแล้วก็ พิมพ์
ตัว A
นะครับแล้วก็ส่งมาที่ 4242865 นะครับถูกไหมครับ
ใช่แล้วช่องทางก็คือ SMS พิมพ์ A นะคะส่งมาที่ 4242865 ครั้งละ 10 บาทนะคะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เอาละครับก็เรียกได้ว่าบริจาคกันมาเยอะ SMS ก็สะดวกที่สุดเนาะ1ครั้ง 10 บาทง่ายๆนะครับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณริทกับเซนมากๆที่ทำให้สตูดิโอของเราคึกคักเดี๋ยวก่อนอยากให้จบหรือไม่อยากให้จบเนี่ย พิธีกรก็ไม่อยากจบเหมือนกันเอางี้ดีกว่า ฝากอะไรถึงแฟนๆที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มาใกล้ชิดกันแบบนี้บ้างดีกว่าเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
เร็ว
ก็ต้องอย่างแรกเลยก็คือขอบคุณกำลังใจที่แบบมีให้ถึงแม้ว่ากำลังใจที่มีให้พวกเราทั้งสองคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาที่นี่นะครับแต่ก็ส่งกำลังใจมาให้ไม่ว่าจะหลายๆทางที่เราได้รับนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากในเรื่องของผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมนะคะอัลบั้ม Rit and Zen วันนี้ขอบคุณน้องริทน้องเซนมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะติชมนะคะหรือว่าร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้นะคะทาง SMS นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook ของเรานะคะ Love at Channel นะคะก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะคะ
วันนี้ก่อนกลับแล้วกันไหนๆเจ้าตัวเจ้าของท่าเข้ามาแล้วเราจะจากกันไปด้วยท่านี้ครับวันนี้ คุณขวัญ ริทเซนและมาจะจากกันไปด้วยท่านี้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ก็ใช่สิ ฉันมันไม่ดีเท่าเขาไม่ค่อยน่าแค่เท่าไร ได้แต่น้อยใจเบาๆอย่างนี้ก็ใช่สิ ต้องโทษตัวเองใช่ไหมคงความเจ็บไว้ใช่สิ